พูดง่ายๆคือไม่ว่าฐานจะเป็นอะไรก็ช่าง ถ้าเป็น log 1ปุ๊บจะได้ 0 ทันที ฮัลโหล สวัสดีครับ น้องๆทุกคน พี่เทมคนเดิมนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ พี่จะมาสรุปสมบัติ log หรือว่าสูตรของ log เนี่ยทั้ง 10 ข้อทุกคน ซึ่งพี่ต้องบอกกันว่าเรื่องลอการิทึมเนี่ย ถ้าน้องไม่รู้สมบัติ log เนี่ย น้องจะทำโจทย์หรือว่าไปทำข้อสอบเก่าๆ หรือไปทำแบบฝึกหัดเนี่ยได้ยากมากๆเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมาสรุปทั้ง 10 ข้อนะครับ พร้อมยกตัวอย่างว่าเฮ้ยแต่ละ 10 ทั้งหมดทั้ง 10 ข้อเนี่ยมันมีสูตรอะไรตรงไหนบ้าง รับรองว่าน้องดูคลิปนี้จบเนี่ยน้องจะแม่นเรื่องสูตรมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับอ่ะโอเค ไปดูดีกว่านะครับ ถ้าพูดถึงเรื่อง log เนี่ยทุกคนครับ พี่ขอทวนเท้าความไปถึงนิยามของ log ก่อน นิยามของลอการิทึมหรือฟังก์ชันลอการิทึมเนี่ยมันก็คือ inverse ของ expo ใช่ไหมครับ พี่ติ้งต่างเช่นอะไรครับ ติ้งต่างเช่นสมมุติว่าพี่มี log a ฐาน b โอเคปะอีตรงเนี้ยเขาเรียกว่า log a เวลาเขาอ่านก็ตรงนี้เรียกว่าฐาน b log a ฐาน b อันนี้คือเวลาอ่านใช่ไหมครับ ซึ่งสมมุติว่าพี่สมมุติ log a ฐาน b คือ x ทุกคนครับ พี่ก็สามารถเตะอีฐานของ log เนี่ยไปอีกฝั่งหนึ่งได้จริงปะแต่พอพี่เตะไปปุ๊บเนี่ยนะครับ ฐานคือ b เนี่ยพอเตะอีกฝั่งหนึ่งจะต้องกลายเป็นฐานของเลขยกกำลังอีกฝั่งหนึ่ง งั้นถ้าพี่เตะไปปุ๊บนะครับก็จะกลายเป็น a นะครับเท่ากับ b กำลัง x เห็นไหมก็จะกลับมาเป็นฟังก์ชัน expo อีนี้คือ expo จริงปะและอีนี้ก็กลายเป็น log เห็นไหมครับ เราสามารถย้ายสลับไปสลับมาก็ได้ ในทำนองเดียวกันพี่ย้าย b เนี่ยไปอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ แต่ต้องติด log แบบนี้ก็กลายเป็น log a ฐาน b อันนี้พี่อธิบายคร่าวๆ และสมบัติการเตะอันนี้ครับ เราสามารถจะใช้ในการแก้สมการหรืออสมการของลอการิทึมก็ได้นะครับอ่ะไปดูสมบัติข้อแรกก่อนเลยนะ สมบัติข้อแรกคือ log 1ฐาน a เป็น 0 พูดง่ายๆคือไม่ว่าฐานจะเป็นอะไรก็ช่าง ถ้าเป็น log 1ปุ๊บจะได้ 0 ทันที โอเคปะงั้นข้อนี้นะครับ เช่นนะครับ เช่น สมมุติว่าถ้าพี่มีนะครับ log 1ฐาน 2 ก็ได้ 0 หรือพี่มีนะครับ log 99เนาะlog 99ไป log 1ฐาน 99 นะครับ ก็ได้ 0 เหมือนกัน ไม่ว่าฐานจะเป็นอะไรเนาะ ถ้าเลขข้างหลัง log เป็น 1 ได้ 0 ทันทีนะครับ อันนี้คือสมบัติหรือว่าสูตรอันแรกนะครับ สูตรอันที่2นะครับ log a ฐาน a จะได้ 1 ครับทุกคนครับ ไม่ว่านะครับจะเป็นเลขอะไรก็ช่างจะได้ 1 เสมอ ถ้าเลขหลัง log กับเลขฐานเหมือนกัน แต่อย่าลืมนะครับว่า log 1ฐาน1เนี่ยไม่นิยามนะจ๊ะ โอเคปะไม่มีนะ ไม่นิยามนะจ๊ะนะครับงั้นยกตัวอย่างเช่นทุกคนครับ เราน้องไปเจอ log 2ฐาน 2 ก็ได้ 1 หรือน้องไปเจอ log 5ฐาน 5 ก็ได้ 1 โอเคปะได้เท่ากันนะครับถ้าเลขหลัง log กับเลขฐาน log เป็นเลขเดียวกันได้ 1 ทันที สมบัติข้อที่ 3 ครับทุกคนครับ log m คูณกับ n ฐาน a จะกลายเป็น log m ฐาน a บวกกับ log n ฐาน a หรือพูดง่ายๆก็คือ log ผลคูณครับทุกคน log ผลคูณเท่ากับผลบวก log โอเคปะอ่ะ log ผลคูณคือผลบวก log ยกตัวอย่างเช่น เพื่อให้น้องเห็นภาพชัดเจนครับ สมมุติว่าถ้าน้องไปเจอนะครับ เอาเป็นอะไรเดียเอาเป็น7คูณ8แล้วกันเนาะอ่ะ7คูณ8 56 เนาะ log 7คูณ8นะครับฐาน 2 เราสามารถแยกได้เป็นครับ log 7ฐาน 2 โอเคปะแล้วก็บวกกับ log อะไรได้ครับ log 8ฐาน 2 แบบนี้ได้ เนาะ log ผลคูณคือผลบวก log นั่นเองนะครับ ข้อที่ 4 ทุกคนครับแล้วถ้าเกิดว่าเรามีผลหารเมื่อกี้มีผลคูณจริงปะข้อ 4 เป็นผลหาร log ผลหารคือผลต่าง log ครับทุกคนครับ log ผลหารครับ log ผลหารก็คือ ผลต่าง log ครับ โอเคปะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าถ้าน้องนะครับเอาฐาน 2 เหมือนกันเหมือนเดิมแล้วกันเนาะเป็นอ่ะสมมุติว่าเป็น 5 ส่วนด้วย 4 สมมุติเนาะ log 5ส่วน 4 ฐาน 2 น้องสามารถแยกได้เป็นนะครับ log 5นะครับฐาน 2 ลบนะครับกับ log 4 ฐาน 2 ก็ย่อมได้ โอเคปะอันนี้แยกได้นะครับ log ผลหารคือผลต่าง log นั่นเองนะครับ สมบัติข้อที่ 5 ก็คือ ถ้าน้องมี log a กำลัง m ฐาน b นะครับ น้องจะสามารถเตะ e เลขชี้กำลัง m เนี่ยมาไว้ข้างหน้าได้ครับ โอเคปะก็จะกลายเป็นนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมุติน้องมีนะครับ log 7แล้วกันเนาะlog 3กำลัง 5 ฐาน 7 น้องสามารถเตะ 5 ตรงนี้ครับมาไว้ข้างหน้าได้เนาะก็จะกลายเป็น 5 นะครับ แล้วก็ log 3ฐาน 7 ครับ แบบนี้ได้ เตะมาไว้ข้างหน้าได้ โอเคไหมครับ โอเคไหมเตะได้เนาะในทำนองเดียวกันทุกคนครับ ถ้าเกิดว่าเลขฐาน log เนี่ยเป็นเลขยกกำลังแบบนี้ เราเตะเลขชี้กำลังของฐาน log มาไว้ข้างหน้าได้ แต่ต้องเป็นตัวส่วนครับ กลายเป็น 1 ส่วน n คูณกับ log a ฐาน b ยกตัวอย่างเช่นทุกคนครับ ตัวอย่างเช่น สมมุติว่าน้องไปเจอนะครับlog 7กำลัง2แล้วกันเนาะlog 2ฐาน 7กำลัง2ก็จะกลายเป็นอะไรครับ จะกลายเป็น1ส่วน2แล้วก็ log 2ฐาน 7 ครับ โอเคปะตรงนี้แยกได้เลย เตะมาได้เห็นไหมเตะ 2 มาแต่ต้องเป็นตัวส่วนจะต่างกับข้อ 5 นะ โอเค ย้ำตรงนี้ด้วยนะครับ เตะได้นะครับ สมบัติข้อที่ 7 ครับทุกคนหรือสูตรที่ 7 a กำลัง log x ฐาน a ยุบได้ x ทันทีครับ สังเกตยังไง สังเกตถ้าเกิดว่าเลขของฐานนะครับ มันเป็นเลขยกกำลังจริงปะถ้าเลขฐานเท่ากับเลขฐาน log จะยุบมาได้เลขหลัง log ทันที ยกตัวอย่างเช่นทุกคน ตัวอย่างเช่นสมมุติว่าน้องมี 7 แล้วกันเนาะ 7 ยกกำลังด้วย log 2ฐาน 7 เห็นไหมว่า 7 เหมือนกันเลยครับ 7 ตรงนี้กับ 7 ตรงนี้ ยุบเหลือแค่ 2 ได้ทันที โอเคป่ะ อันนี้คือสมบัติข้อที่ 7 โอเคไหมครับ สมบัติข้อที่ 8 นะครับ ไปต่อที่สมบัติข้อที่ 8 เลย เราสามารถสลับเลขนะครับของหลัง log กับไอ้เจ้าเลขฐานของเลขยกกำลังได้ ทุกคนดูให้ดีนะ เรามีนะครับ a กำลัง log m ฐาน b จะเท่ากับนะครับ m กำลัง log a ฐาน b ได้ครับทุกคน เราสามารถสลับ a ตรงนี้กับ m ตรงนี้ได้ทุกคนครับ เห็นปะสลับกันได้ทุกคน โอเคไหมอ่ะยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าน้องมี 7 นะครับ ยกกำลังด้วย log 5ฐาน 2 แล้วกัน โอเคปะเราสามารถนะครับทุกคนสลับ 5 กับ 7 ตรงนี้ได้ โอเคปะก็จะกลายเป็น 5 นะครับ ยกกำลังด้วย log 7 ฐาน 2 นั่นเอง แบบนี้ โอเคปะสลับกันได้นะครับอ่ะข้อที่ 9 ครับ ทุกคนครับ ถ้าเรามี log a ฐาน b สามารถเขียนให้มันเป็นเศษส่วนได้ โอเคไหมอ่ะสมมุติว่าถ้าพี่มี log a ฐาน b เราสามารถเขียนเป็น log a ฐาน m ส่วนด้วย log b ฐาน m ก็ได้ทุกคนครับ โดยที่ m ตรงนี้จะเป็นอะไรก็ได้ฐานตรงนี้ แต่ฐานต้องเท่ากันนะครับ แต่ m ของเราเนี่ยต้องมากกว่า 0 แล้วก็ไม่เป็น 1 นะครับ ยกตัวอย่างเช่นทุกคนครับ ตัวอย่างเช่นถ้าน้องเนี่ยไปเจอ log 5ฐาน 2 แล้วกัน น้องต้องการเขียนเป็นเศษส่วนใช่ปะก็จะสามารถเขียนเป็นนะครับอ่ะพี่ขอเลือก m แล้วกันเลือก m มาสักเลขนึงสมมติเลือก7อ่ะก็เป็น log 5ฐาน 7 ส่วนด้วยนะครับ log 2ฐาน 7 ก็ได้ ขอแค่เลขที่ฐาน log เนี่ยเหมือนกันโอเคปะขอเลขฐาน log เหมือนกันได้ หรือน้องจะเขียนเป็นแบบนี้ก็ได้ครับ เขียนเป็น log ฐาน 10 ก็ได้ครับ กลายเป็น log 5ส่วน log 2 ก็ได้เนาะเพราะ log ฐาน 10นะครับเราไม่เขียนเลขที่ฐานก็ได้ เราจะเข้าใจกันด้วยกันใช่ไหมครับ เป็นข้อตกลงกันว่าเฮ้ยถ้าเลขฐานของ log ไม่ได้เขียนมันคือฐาน 10 โอเคเนาะอ่ะและสมบัติข้อที่ 10 ครับ เราสามารถสลับที่กันระหว่างเลขหลัง log กับเลขฐานได้ครับ ข้อที่ 10 ก็คือ log a ฐาน b จะเท่ากับ 1 ส่วนด้วย log b ฐาน a ครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าถ้าน้องนะครับมี log 5ฐาน 2 น้องสามารถสลับเป็น 1 ส่วนด้วย log 2ฐาน 5 แบบนี้ก็ได้ โอเคปะสลับแบบนี้ได้เลย โอเคเนาะประมาณนี้ อันนี้คือสมบัติทั้ง 10 ข้อที่พี่อยากจะมาสรุปให้กับพวกเรานะครับ ถ้าใครนะครับต้องการเรียนบทเรียนเกี่ยวกับ log สามารถติดตามพี่นะครับได้จากเพจนี้เลยครับทุกคนว่าคณิตมันโคตรง่ายเนาะในช่อง YouTube ใครที่ผ่านมาเห็นนะครับฝากกด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยก็จะดีมากๆเลย หรือทางดีในเพจ Facebook ครับกดเห็นโพสต์ก่อน น้องจะได้ไม่พลาดทุกคลิปทุกคอนเทนต์ที่พี่ลงเป็นประจำทุกวันโอเคไหมครับและถ้าใครเนี่ยอยากจะเรียนเรื่องนี้แบบจัดเต็มนะครับก็สามารถไปเรียนในกลุ่มติวฟรีหรือได้ในคลิปในช่องพี่ได้เลยนะครับไปเลือก playlist ที่เป็นนะครับฟังก์ชัน exponential หรือ logarithm แล้วน้องก็ไปเลือกบทเรียนเลยครับมีเอกสารให้ด้วยเรียนในเนื้อหาบทเรียนเรื่อง logarithm ได้ทั้งในกลุ่มติวฟรีในเพจ Facebook แล้วก็ในช่อง YouTube นี้ หรือถ้าใครดูแล้วว่าเฮ้ยไปเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วปรากฏว่ามันยังไม่พอ อยากจะมาลุยมาจัดเต็มครับ พี่ก็มีคอร์สออนไลน์ครับ เป็นคอร์สของ exponential และ logarithm และแถมได้ยกกำลังให้ด้วย ให้น้องเรียนแบบจัดเต็มเลย ซึ่งในคอร์สเนี่ยจะเป็นการเรียนผ่านกลุ่มปิดทาง Facebook ครับ มูลค่า 1,500 บาท เรียนฟรี เอ้ยไม่ใช่เรียนฟรี มูลค่า 1,500 บาท เรียนได้ 1 ปีเต็ม ในกลุ่มลับของเราเนี่ย เราจะมีไฟล์เอกสารให้น้องเนี่ยดาวน์โหลดด้วยครับ เผื่อบางคนอยากจะเขียนใน iPad นะครับ แล้วก็จะมีหนังสือสีทั้งเล่มส่งฟรีถึงบ้านน้องอย่างแน่นอนนะครับ และถ้า น้องต้องการจะเรียนแล้วปรากฏว่าเฮ้ยมีเรื่องที่สงสัยอยากจะไม่รู้จะถามใครถามพี่ได้เลยเพราะพี่รอตอบน้อง 24 ชั่วโมงโอเคไหมครับเนาะสมัครกันมาเข้ามาได้นะครับโปรนี้คุ้มมากๆนะครับช่วงนี้คุ้มมากๆจริงๆเนาะแล้วก็วันนี้พี่ต้องขอลาไปก่อนเนาะใครสนใจก็สมัครมาเรียนได้เลยทุกคนครับทักแชททัก inbox ไปหาคุยกับแอดมินได้เลยหรือจะมีเรื่องอื่นนะเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เป็นคอร์สของ Exponential และ Logarithm จะเป็นเรื่องอื่นเรื่องแคลคูลัสสถิติเลขาคณิตวิเคราะห์ภาษาควยมีทุกเรื่องแล้วก็พี่อัปเดตเนื้อหาหลักสูตรใหม่เรียบร้อยแล้วใครสนใจก็ไปอุดหนุนพี่ได้นะครับหรือว่าจะเรียนลองเรียนเป็นคอร์สติวฟรีก่อนก็ได้ถ้าสนใจค่อยลงคอร์สนะครับโอเคเนาะแล้วเจอกับพี่ได้ใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้วันนี้ bye bye ไปนะ bye bye ครับ